ไว้ ขณะที่ประเด็นต่อมาที่ต้องดูกันก็คือเรื่อง ท่านต้องรีบฉีดวัคซีนนะ ผมกับน้องไบร์ทเนี่ยบอกท่านหนึ่ง ตัวเลขเนี่ยมันเห็นชัดเจน เรายังมีผู้ติดเชื้อเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ระดับใกล้ๆกับหมื่น
ค่ะ
ถูกไหม แต่จุดที่เริ่มเห็นมันลดลงจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือคนเสียชีวิต
ใช่
และเชื่อว่าเป็นเพราะวัคซี
วัคซีน
นติดยากขึ้น
ค่ะ
ติดได้แต่อาการป่วย หนักลดลง
ใช่
เสียชีวิตลดลงหรือเกือบจะไม่มีเราหวังว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตัวเลขมันติดเชื้อเราเลี่ยงไม่ได้หรอกแต่ถ้าลดการเสียชีวิตลดการเจ็บป่วยหนักอันนี้สำคัญ ขณะเดียวกัน ต่อไปหลังจากนี้ไม่แน่ ประเทศนี้อาจจะเริ่มเห็นมาตรการที่ต่างประเทศน้องไบรท์ ถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนให้ครบเนี่ยคุณไปใช้ชีวิตปกติไม่ได้นะ
เข้าร้านอาหารไม่ได้ เข้าห้างไม่ได้
แล้วเริ่มเห็นละ
ค่ะ
เริ่มเห็น อย่างที่จังหวัดยะลาเนี่ยอันนี้เข้าใจได้เลยเนี่ยน้องไบรท์เพราะเป็นพื้นที่ระบาดถูกไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ยะลาเนี่ยเขาประกาศเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อ 18 ตุลาว่าหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรท้องถิ่น
รวมไปถึงธนาคารทุกแห่งค่ะ
ให้
ให้บริการเฉพาะประชาชนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมาแล้วอย่างน้อย 1 เข็ม โดยจะต้องมีเอกสารรับรองการฉีด หรือไม่ก็เอกสารรับรองในแอปพลิเคชันหมอพร้อม
นี่เห็นไหม
หรือสติกเกอร์สัญลักษณ์ยืนยันว่าได้รับวัคซีนแล้วติดที่หลังบัตรประจำตัวประชาชน
ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่ายะลาเป็นพื้นที่ระบาดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้พะเยานี่ไม่ได้ถูกพูดถึงว่าเป็นที่ระบาดเลย
ค่ะ
เมื่อวันที่เท่าไหร่นะน้องไบร์ท20 กว่าตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ 21
ทางท่านรองผู้ว่า 20 อะไรนะ
น่าจะ 21 นะคะ ตัวเลขไม่ชัดค่ะ
ประกาศ เป็นหนังสือถึงชมรมธนาคารจังหวัดพะเยาระบุว่า ขอความร่วมมือธนาคาร ในจังหวัดพะเยาทุกแห่ง ให้บริการประชาชนเฉพาะ
ประชาชนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างน้อย 1 เข็มค่ะ
นี่ เห็นไหม นี่คือ มาตรการกระตุ้นการฉีดวัคซีน
ค่ะ
แล้วต่อไปถ้ามันขยับขยายออกไปล่ะ ฉีดวัคซีนไม่ถึงหรือไม่ได้ฉีดที่ไปเข้าธนาคารไม่ได้แล้วจะทำยังไงกัน
อืม
ต้องไปหาวัคซีนฉีดแต่ขณะเดียวกันมันก็ต้องมีมุมบอก คือจุดที่ประกาศอย่างนี้ได้เป็นต้นพะเยาเนี่ย ท่านต้องมีหลักประกันนะคือ ถ้ามีการกำหนดกฎเกณฑ์แบบนี้แปลว่าถ้าเขาอยากจะฉีดเขาต้องได้ฉีดทุกเวลาถูกไหมต้องไหม
ค่ะ ใช่
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเอาเข้าไม่ได้แต่ถึงเวลาหาที่ฉีดไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราตามกันดูต่อ ดูกันต่อไปอีกเนี่ยน้องไบร์ทที่สงขลาซึ่งเขามีเป้าหมายเนี่ยสิ้นเดือนนี้ เขาจะฉีดวัคซีนให้ได้ 70% ของประชากรสงขลาที่เราบอกไปเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
ล่าสุด มันเกิดข่าวปลอมออกมาเนี่ยน้องไบร์ท
โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือมอ.ที่หาดใหญ่สงขลาออกมาขอความร่วมมือนะคะอย่าส่งข่าวปลอมข่าวปลอมที่ว่าที่แชร์ต่อๆกันในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือบอกว่าจะมีวัคซีนทยอยส่งเข้ามามากตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ให้ Walk in มาฉีดได้เลย 50,000 โดสในสัปดาห์หน้า
ไม่จริงนะฮะ
ข่าวปลอมระบุอย่างนั้นนะคะย้ำว่าปลอมนะคะบอกสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปมอ.รับนโยบายการเร่งฉีดวัคซีนในประชาชนจังหวัดสงขลามอ.รับมา 50,000 เข็มภายใน 10 วันอันนี้ข่าวปลอมนะ
แต่เขามีคิว
ค่ะใช่บอกรับมาตั้งแต่ 27 ถึง 31 ตุลาฉีดต่อวันมาฉีดเข็ม 1 ได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า ข่าวปลอมนะคะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องมีการลงทะเบียนถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะคือจะต้องเข้าไปดูตามประกาศหน้าเพจของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ในช่วงสัปดาห์หน้าเขามีคิวเอาไว้กำหนดตัวเลขอยู่นะคะ
ท่านผู้ชมจำเหตุการณ์ที่สทิงพระได้ไหมล่ะ ที่เรานำเสนอไปอ่ะ อันนั้นแหละที่ walk in อ่ะ
ค่ะ
คือไปรับบัตรคิวหน้างานแล้วก็เกิดชุลมุนนะจำได้ใช่ไหมนี่ดึงภาพไปทันท่านผู้ชมจะได้ทบทวนกันไฟเซอร์
ใช่ค่ะ
เพราะพื้นที่4จังหวัด ท่านได้สิทธิ เพราะเป็นพื้นที่ระบาดไม่อยากใช้คำว่าสิทธิพิเศษ ท่านเป็นกลุ่มเดียวในประเทศไทยนะ ที่ได้ฉีดสูตรที่ไม่ต้องไขว้อะ
ไฟเซอร์2เข็มเลย
นี่จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ พูดถึง4จังหวัดเมื่อวานนี้คุณหมอสุเทพเพชรมากผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่12ซึ่งดูแลพื้นที่4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านบอกนะครับว่าขณะนี้ สถานการณ์ทรงตัว ติดเชื้อรายใหม่รวม4จังหวัดประมาณวันละ 1,800 ถึง 2,000 เฉลี่ยเสียชีวิต10 คน อย่างเมื่อวานเนี่ยพบ6 คน แนวโน้มล่าสุดการติดเชื้อไม่พุ่งสูงต่อไป เริ่มเห็นเส้นตรง ถ้ามาตรการป้องกันโรคก็หมายถึงประชาชนดูแลกันเอง COVID free setting อะไรอีกอันนึงฮะป้องกันตัวเองสูงสุดอะ
Universal Prevention ค่ะ
รวมถึงเรื่องการรักษาระยะห่างอะไรต่างๆเนี่ย และการฉีดวัคซีนทำได้ดี เชื่อว่าจะเริ่มเห็นตัวเลขลดลงภายในเดือนนี้
เดือนตุลาคมเนี่ยค่ะ
นะฮะเพราะตอนนี้ ท่านผู้ตรวจบอกว่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดคือจุดพีคแล้วนี่เป็นข่าวดีนะฮะ
ใช่ ค่ะ
อัตราการติดเชื้อพบประมาณสัก 10%
ในจำนวนที่พบรายวันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ 2,000 คนนะคะมาจากการตรวจประมาณสัก 20,000 กว่าตัวอย่างด้วยทั้งวิธี RT-PCR แล้วก็ ATK ค่ะ
ที่ผมอ่านเรื่องนี้แล้วผมติดใจก็คือสนใจต้องเตือนท่านผู้ชมใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือการพบสายพันธุ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้พบ3สายพันธุ์
ค่ะเบต้า
จุดน่าสนใจคืออะไรรู้ไหมน้องใบ
ค่ะ
คือส่วนใหญ่ยังเป็นสายพันธุ์อังกฤษนะ
ใช่อัลฟา
ถูกไหมฮะไหนเป็นยังไงสัดส่วน
ค่ะ คือเบต้าเนี่ยอัตราเท่าเดิมที่10%แต่อัลฟาเนี่ยค่ะพบว่า3จังหวัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นอัลฟาซะประมาณ 50-60% นะคะเดิมเนี่ย60ตอนนี้ 50% 40% และเดลต้าจากร้อยละ 20 เพิ่มเป็นร้อยละ 30 ค่ะ
คือถ้าไม่รีบหยุดยั้ง ถ้าเดลต้ามันครองพื้นที่มากกว่านี้นี่ยังเคราะห์ดีจริงๆที่เป็นสายพันธุ์อัลฟาหรืออังกฤษน้องไบร์ท
ค่ะ
อังกฤษเนี่ยมันแพร่กระจายช้ากว่าเดลต้า และมันเสียชีวิตรุนแรงน้อยกว่าเดลต้า ถ้าเดลต้าครองพื้นที่เมื่อไหร่เนี่ยมันติดเร็วมากกว่านี้ และมันตายมากกว่านี้ผมใช้คำว่าอย่างนั้นตรงๆเนี่ย
แล้วตอนนี้เดลต้ามันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วด้วยนะคะจาก 20% เป็น 30%
เพราะฉะนั้นขณะนี้ท่านผู้ตรวจสุเทพบอกว่าจัดสรรวัคซีนลงไปเนี่ยเป็นไฟเซอร์4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งเป้าเนี่ยน้องไบร์ท
จะฉีดให้ได้ 70% ของประชากรภายในเดือนตุลาคมค่ะ
นะฮะซึ่งน่าจะทำได้ตามเป้ากรณีของจังหวัดสงขลา
เพราะว่าสงขลาเนี่ยมีคนมาฉีดเยอะ
หรือยะลาก็น่าจะได้นะ
เพราะยะลาตอนนี้ฉีดไป 50% แล้วนะคะสงขลา
แต่2 จังหวัดที่น่าจะไม่ได้
คือปัตตานีกับนราธิวาส2 จังหวัดนี้ยังไม่ถึง
เพราะ
50% ค่ะ คือถ้าจะฉีดครบ 70% เนี่ยปัตตานีกับนราธิวาสน่าจะต้องอยู่ช่วงประมาณสักกลางเดือนพฤศจิกายน
นั่นไงก็แปลว่าผิดเป้าแล้วล่ะสิ ขณะเดียวกัน นักข่าวต้องถามเอ๊ะคน4จังหวัดเนี่ยน่าจะตื่นเต้นมาฉีดกันนะเพราะได้ไฟเซอร์เนี่ยเข็มหนึ่งเนี่ยน้องไบรท์
ท่านบอกว่าแรกๆได้รับการตอบรับดีนะคะแต่ว่ามันดีแค่เฉพาะช่วงสัปดาห์แรกตอนนี้ซาไปแล้วก็คือต้องไปรณรงค์ชวนมาฉีดกันใหม่
อ้าวนี่เป็นกลุ่มก้อนเรื่องวัคซีนกับสถานการณ์แต่สถานการณ์ในภาพใหญ่เดี๋ยวจะต้องมาว่ากันในช่วงต่อๆไปเพราะจะสลับสับเปลี่ยนกับข่าวสารอื่นๆท่านผู้ชมฮะ ที่ลพบุรี ไม่น่ากลัว
ค่ะ
เป็นอุทกภัยแล้วมารวมตัวกันซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง มาอยู่บนถนนเป็นเต็นท์ ติดเชื้อโควิดกัน70กว่าคน
ใช่
อุ้ยน่ากลัว
ค่ะ
นี่ฮะ เดี๋ยวมาไล่กันตรงนั้นแต่เราจะปิดท้ายเบรกนี้เรื่องวัคซีนด้วยสิงคโปร์